อะไรอ่ะ
เพลงอะไรนะไอ้ไอ้ไอ้
เพลงอะไรอ่ะ
ไอ้เพลงเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะนึกไม่ออก เพลงอะไร
โอ้นวลละอองน้องจันละไม้ไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อ๋อ
โอ้นวลละอองน้องจันยังอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน โอ้ยเวน
อุ้ย
มึงไม่ร้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยหัวกูหลุดเลย
มึงร้องสิ
อ่ะกูต้องร้องด้วยเหรอ
มึงร้องต่อกัน
กูร้องไม่เป็น
ร้องไปเลย โอ้นวลละอองน้องจันยังอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
เวลาบุรีวาวาเวเวแวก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 เวลาบุรีรอรอดาจีวาเวเววาวาเวเวเวลาบุรีโอ๊ยเหี้ย
แหวเฮียอะไร
เพลง
เพลงเพลงส้นตีนเลยแวแวบอกแหวเฮีย
เพลงเฮีย มึงไม่เคยดู ติ๊กต็อก เหรอ
เพลงอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะก็มึงบอกให้กูร้องไปเลยกูก็ร้อง
มึงร้องเลยสิเพลงนี้มึงร้องเลย
เหรอ
เออร้องเลย
มึงก็พูดแบบนี้สิ
เออเอา
โอ้นวลละอ่อนน้องจันยังไอไปทำไมให้มาไกลๆดูสิจะไอไปไหนไกลอ่ะ อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องไอพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมองถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านคงสุขใจอยากจะให้เราสมปอง
อีสัตว์ พอให้ร้องก็ร้องไม่รู้เรื่อง
โอ้ยใจหายแวบเลยกู
มึงร้องให้รู้เรื่องเลย
อ้าว
ไม่อยากร้องไหม
ก็มึงบอกให้กูร้อง
นี่ถึงคิวกูกับท้าวเวสสุวรรณแล้วเหรอ
ใจหายแวบเลยกู
ของมึงแล้วเนี่ย
หายใจไปแล้ว
กระเด็นเลยอะ
ไอ้แฟง
ฮะ
ถ้ากูเป็นไรไปบัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋านะ
เดี๋ยวกูเคลียร์ศพให้
มันนี่สิ มันนี่
งามมาก
ชอบมา
โอ้โหเฮียเริ่มไม่ชอบแล้วล่ะโอ้โหอีสัตว์ อีสัตว์ฟันยังหลวงปู่ทวดเลย
พี่ มานี่สิ
ครับ
ชอบมา
อืม
ชอบมา
มึงกินพืชหรือกินสัตว์นี่เกล
พี่หยอกอยู่เรื่อยแหละ
หยอกกันมาเลย
รูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วถามหน่อยแต่พี่ละชอบมาชอบมาส่วนตัดอบอัดแบบนี้ละถามหน่อยแต่พี่ละชอบมาชอบมายี่สี่ยี่สี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอาอย่างจ้ะ
เอาเลยไอ้เหี้ย เอาเลย
ตกใจหมดเลย
มึงร้องอะไร
ฮะ
ร้องอะไร
ชอบมา
ร ร้องให้มันดีๆเดี๋ยวมันไม่ได้เล่นโป้งแปะ
แสดงว่าไม่ชอบ
เอาเพลงวัยรุ่นดีกว่า
อันนี้เอาโห
วัยรุ่นยุคเก้าสิบ
ถูกใจแล้วถูกใจเอาแบบว่าวัยรุ่นแบบว่า
ถูกใจไหม
มันมันน่ะชอบมันมันอะไรแบบนี้เดี๋ยวยวนเงี้ย
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาท
เย้
เกลเกลในเพลงอะแมวไม่ใช่เฮีย
เออโอ๊ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจเลยชิบหาย
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาท ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายเป็นอาหาร
ยืนให้กล้องด้วย
เดี๋ยวไป
รับประทานไปในยามราตรี ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ
ไปไป ไปแล้วงั้นแล้วจะเธอรักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปแล้วงั้นแล้วก็เธอรักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไป ไอ้กอบ
ฮะ
พูดได้คำเดียว
ว่า
แสบแสบแสบ